ช่วงนี้ยายจ๋าเจอแต่คำว่าโอ้ยทางตัน แก้ปัญหาบ่ได้ตายตายให้รู้แล้วรู้รอด อืมสิได้เบิดปัญหา มันเบิดปัญหาอีหลีแท้บ่คำเนี้ยคือเว้ากันบ่อยแท้ ปัญหาเกิดมาน่ะมีไว้ให้แก้แก้ให้มันถูกถูกทีละข้ออันไหนแก้ได้ก็แก้แก้บ่ได้ก็เดินหน้าต่อไป เออคือสร้างเว้าติดปากติดคำกันแท้ไอ้คำว่าอยากตายให้รู้แล้วรู้รอด อืมชีวิตโตบ่แม่นผู้เดียวเด้ยิ่งสิ่งสำคัญหาเงินพ่อแม่ให้บ่พอเนี่ยแต่ว่าลูกเขาเด้ แต่ละคนลูกสองขวบ สามขวบ เจ็ดขวบ ลูกน้อยๆ เออนึกไปหาแต่พ่อแต่แม่อันนึกถึงหาลูกเจ้าของหัวอกคนเป็นแม่แดนะ อีหลีสู้ๆอืม ฮักเจ้าของหลายๆเพื่อลูกเจ้าของหลายๆชีวิตเฮามีค่ายิ่งขึ้นชื่อเฮาได้เป็นคำว่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่เนาะเฮาสิหนีได้จั่งใด เดี๋ยวมันก็มีทางออกปัญหานี้ก็บ่แม่นของตัวผู้เดียวเด้อล่ะเอ้ยทุกคนเลยที่เว้ากับยายจ๋าบ่อยากได้ยินคำนี้นะหมดแหงได้ท้อได้นะฮะพอสู้ต่อไปเนาะมันก็สิดีขึ้นอืม เจ้าสิว่าตายแล้วเจ้าสบายมีผู้ใดมาบอกได้คนตายแล้วสบายกันสุผู้สุคนนะลองมาคุยดิลองมาเคลียร์ดิ ทีหลังนะความรู้สึกแบบนี้นะถ้าบ่เอาพลังนะบ่ต้องมาเว้ากับยายจ๋าเลยเด้อ อารมณ์เสีย